ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองเนี่ยใช่ไหม
โอ้ เรื่องเรื่องเรื่องเครดิตเป็นเรื่องที่เราต้องสร้างด้วยตัวของเราเองเหมือนสุขภาพ
ครับ อืม
นะครับเหมือนสุขภาพที่นี่ก็เหมือนกระสุนเช็คสุขภาพตัวเอง
ครับ ทีนี้คนก็จะมาเช็คสุขภาพ
มาด้วยหลายสาเหตุครับ
ใช่ไหม ครับ
หนึ่งก็คือว่าเตรียมตัวจะไปขอกู้
ค่ะ
นะ
นะครับสองก็คือว่า
ค่ะ
กู้แล้ว
กู้แล้วอาจจะมีปัญหาไม่ผ่าน
อืม
นะครับก็มาที่นี่เพื่อจะดูว่าเกิดปัญหาตรงไหน
ค่ะ
ครับ
นะครับจะได้หาทางแก้ไข
อืม
อันต่อไปก็คือว่าเอ๊ะ เราเซ็นเอกสารสำคัญออกไปเยอะเนี่ยมีบัญชีแปลกปลอมหรือใครเอาประวัติเราเนี่ยไปก่อหนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวไหมอย่างที่เคยเห็น
ครับ
บ่อยๆเขาก็มาใช้บริการที่นี่แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
อืม ครับ
ไม่เกินที่เรากำหนดไว้ก็คือไม่เกินสิบนาที
อืม
นะครับโดยปกติก็จะเร็วกว่านั้นแป๊บๆก็จะสามารถจะ
อืม
อันนี้ได้เลย
ครับเมื่อสัก
นะครับใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวครับ
เมื่อสักครู่เห็นบอกมีห้านาทีก็ได้ละ
ได้ครับ
ครับแต่ว่าคนมากันเยอะก็ไม่รู้ใครบ้างใช่
ค่ะเร็วมาก
ถูกครับ
ไหมฮะบางคนมาด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างจะดุเดือด
ใน
พอ
ๆค่ะมี
อดีต
สมควร
ไหมคะ
ในอดีตเนี่ยจะมีจะสังเกตว่าเอ่อเราไม่ใช้เก้าอี้แบบที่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 เลื่อนได้หรือเป็นตัวเดียว
มี อ๋อ
ค่ะ
เราจะใช้เป็นตัวยาวๆ
เพราะ
กลัว
ทีนี้
อะไรคะ
กลัวเป็นอาวุธ
ถ้าใช้ตัวเดียวๆนี่ยกขึ้นได้
อ๋อ
นะครับในอดีต
กลัวถูกยกพุ่มนะ
ใช่ใช่เพราะว่าคนไม่เข้าใจแ
ค่ะ
อืม
ล้วเวลาโมโหมาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วบางทีก็มีอารมณ์ความโกรธนะครับเช่นเขาไปขอกู้บ้านวางดาวไปแล้วแล้วก็ติดปัญหาขึ้นมา
ใช่ เอ่อแบงค์ไม่ปล่อย
แล้วก็ แบงค์ไม่ปล่อย
ในนี้ใช่ไหม
และดาวไปแล้วถูกไหมครับแล้วจะทำยังไงอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็ต้องเข้าใจเขาแต่
ครับ
ค่ะ
ในแง่ความป้องกันเราก็ต้องทำว่าอย่างของพวกนี้นะไม่ใช่อยู่ดียกขึ้นมาได้
นะนี่เก้าอี้ใช่ไหมฮะ
ใช่นี่คือเก้าอี้นั่ง
ต้องติดเลย
ขายต้องติดพื้นเลยนะ
อ่า
ติด
คะ
อ่ายก
พื้นเลยยกไม่ได้เลยใช่ไหม
ยก ยกได้ครับแต่ว่ามันต้องใช้พลังเยอะมาก
ค่ะไหนลองยกสิคะ
นี่ฮะ
ต้องใช้พลังอ่าใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
มันไม่สามารถ
ยกหนักเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ต้องโมโหจริง
จะยก ไม่ยกขึ้นมามันทำไม่ได้
ครับกว่าจะยกได้ก็หายโกรธละอืม
ต้องจะเป็นตัวเขียวๆอ่าต้องเป็นตัวเขียวๆอ่ะถึงจะทำได้
ก็ แต่ว่าที่สำคัญที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ๆค่ะ
ครับ
เนี่ยกระจก
กระจกนี้เราจะต้องเป็นกระจกกันกระสุน
มันเหมือน
จริงเหรอคะนี่กันกระสุนของฉันขออนุญาตเคาะหน่อยโอ้โห
จริงครับ ครับ
โอ้โห
ต้องเป็นกระจกกันกระสุน
แน่นจริงๆกัน
ฮะ
นะครับ
กระสุนเพื่ออะไรคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานของผมเนี่ยนะครับเขาเขาเขาต้องอยู่ภายใต้บางทีก็คือว่าคนที่โกรธมาด้วยความไม่เข้าใจด้วยความเข้าใจผิดใช่ไหมครับงั้นเราต้องทำเคาน์เตอร์จะสังเกตว่าเคาน์เตอร์คือล้วงไปลึกไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
นะมันได้แค่นี้เนี่ยแค่นี้
ครับ
อืม
ฮะ
นะครับสองก็คือการยื่นเอกสารต้องยื่นผ่านตรงนี้
ครับ
นะครับและการพูดจาจะต้องพูดจาผ่านตรงนี้ช่องนี้เท่านั้น
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการป้องกันของเจ้าหน้าที่ของผมเหมือนกัน
อืม อันนี้ก็รูใหญ่ไปอยู่นะ
โอ้อันนั้นมาไม่ได้อย่าลืมนะครับว่า
มันต้องเป็นรูจุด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 ไม่ง่ายดีกันแล้ว
ไม่ไม่พื้นพื้นที่ฮะพื้นที่เราอยู่ภายใต้กล้องวงจรปิด
อ๋อครับ
เป็นและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ในพื้นที่ของธนาคารเป็นเป็น
ครับ
safety area ครับ
อืมครับแล้ว
แล้วเคยมีไหมเคยมีไหม
เคยเจออะไรบ้างไหมครับ
เคยเคยเจอไหมครับมีคนโกรธ
เคยเจอ
เคยเจอไหม
มาไหม
ไหมคะ
ครับ อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วฮะ
สามสี่ปีอะครับ
สามสิบปีแล้วเคยเจอคนเขาโกรธอะไรบ้างไหมฮะเวลามายื่นนี่ฮะ
ก็ส่วนมากไม่ค่อยมีก็มายื่นตรวจสอบขอพอไม่ผ่านก็คุยด้วยเหตุผลก็ให้คุยกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง
อ๋อให้คุยอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับครับ
ถ้าถ้า
อืม
ถ้าตรงนี้เป็นจุดที่ว่ารับบัตรคิวมายื่นคำขอนะครับถ้าเกิดว่าเราส่งเอกสารคืนเข้าไปแล้วนะครับเอกสาร
มันจะเด็ด ฮะ อืมเขาไม่พอใจ
รายงานเครดิตบูโรไปแล้วถ้าเกิดเขาเปิดแล้วเขาอ่านไม่รู้เรื่องอันนี้เราจะมีห้อง
อืม อ๋อ
ห้องให้คำปรึกษา
ไหนฮะ
ซึ่งจะเป็นห้องมีความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
เนี่ยครับเราก็จะเขียนไว้เลยว่า
ไม่เข้าใจมาห้องนี้
ไม่เข้าใจเนี่ยไม่เข้าใจเครดิตบูโรต้องการ
อืม เขียนว่าไงฮะ
ค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวเชิญที่ห้องนี้
เข้าไปดูได้ไหม
อ๋อ
ได้ครับ
ไหนขออนุญาตหน่อยนะคะ
เนี่ยครับสมมุติว่าผมได้เอกสารมาผม
เอานะ
ค่ะ
ผมก็เข้ามาเลย
อืม
ดิฉันไม่เข้าใจเนี่ยสมมติมาเลยคุณสุรพลอธิบายให้ดิฉันสิเจ้าหน้าที่อยู่ไหนคะ
อ่ามาเนี่ย อ่า เจ้าหน้าที่นะฮะเราจะมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ
นู่น ฮะ
เจ้าหน้าที่ผมจะเห็นจากข้างหลังเจ้าหน้าที่ผมจะเดินจากข้างหลังเนี่ย
อืม
มาที่นี่
ข้างนี้
อ๋อ
อ่าแล้วก็มานั่งทำงานแล้วมาคุยกัน
ค่ะ
อ่า
เจ้าหน้าที่อยู่ตรงข้างใน
เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้
คุยกันผ่านกระจกนี่กันกระสุนด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยอ๋อมีกันกระสุน
อ่า ใช่ครับอันนี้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 ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อไม่กันนะ
การกระสุนแต่ว่าอันนี้นี่หมายความว่ากั้นว่า
อืม
จะสังเกตว่าเนี่ยฮะ
ค่ะ
ต้องยื่นเอกสารตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
มือเข้าไม่ได้
คุยผ่านตัวนี้
ค่ะอ่าเผื่อว่าจะยกเก้าอี้ไปให้เจ้าหน้าที่
<laughs> ฮะ ฮะ
อ่าเนี่ยเราก็ต้องมีเราก็ต้องมีบอกว่าใจเขาใจเราทุกปัญหาของท่านคืองานของเราเราก็พร้อมจะให้บริการ
เนี่ยไม่ได้นะคะ ค่ะ
อ่า
พร้อมจะช่วยเหลือแหละแต่ว่าก็อยากให้เข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย
ถูก ถูกในขณะเดียวกันระหว่างที่เขารอเนี่ยเขาอาจจะดูไปด้วย
อืม
ค่ะ
ฮะ
ว่า
อะไรคะเนี่ย
บัญชีอย่างนี้
ค่ะ
ไม่เคยค้างอย่างเงี้ยครับบัญชีนี้ปกติ
อืม
จ่ายครบจ่ายตรงตามเงื่อนไขมาตลอด
อืม
สถานะจะจะปกติเห็นไหมครับ
อืม
ค่ะ
นี่
คือก่อนจะคุยอะไรกันอาจจะแวะมาดูนี่ซะหน่อยอ๋อแบบนี้ก็มีนะ
หรือหรือระหว่างหรือระหว่างที่เขาอธิบายใช่ไหมครับเขาอาจจะบอกว่าบัญชีอย่างไหนเรียกว่าปกติเขาก็จะบอกว่าบัญชีที่ปกติคือแบบนี้คุณพี่ลองอ่านสิ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม ครับ
แล้วก็บัญชีที่มันค้างแล้วก็ยังไม่จ่ายสมมติอย่างกรณีอย่างเงี้ยบัญชีเนี้ยค้างดีมาตลอด
ค่ะ อืม
นะครับดีแต่อดีตมา
อืม
แต่ว่าค้างเห็นไหมครับค้าง
อืม
อาจจะเกิดจากเรื่องตกงาน
ค่ะ
อาจจะเกิดจากเรื่องมีปัญหาถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่ารายได้หายไปเลยทำให้เกิดการเป็นหนี้เสีย
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่าหนี้ค้างชำระเกินเก้าสิบวันเพราะมันเกินเก้าสิบวันเพราะว่านี่นับเนี่ยเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สาม
ค่ะ
เดือนที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยมันมีความเป็นจริงของมันอยู่ในนั้น
ค่ะ อ้าว
หรือว่าอย่างประเภทที่ที่เราเจอคดีเยอะก็คือว่า
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็คือว่าค้างแล้ว ค้างแล้วเห็นไหมครับดีมาตลอด
ค่ะ
แล้วมาค้างค้างแล้วก็ปิดบัญชีเลยพอปิดบัญชีมันก็เป็นศูนย์
อืม ค่ะ
ณวันปิดปิดบัญชีแต่ว่ามันมีข้อมูลในอดีตที่เป็น
ค่ะ
อืม
ประวัติอยู่
ครับ
อืม
อ่า
อันนี้คือได้เห็นตัวเองแล้วแหละ
อืม
อ่าว่า
อืม
ว่าที่ผ่านมาเราไปยังไง
ว่าบัญชีแต่ละตัวเองที่ตัวเองเข้ามาให้คำปรึกษาเนี่ย บัญชีตัวเองเป็นลักษณะไหน
ค่ะ
ลักษณะคนเคยค้างแล้วปิด
อืม
หรือเป็นคนที่ค้างอยู่
ครับ
ค่ะ
หรือเป็นคนที่ไม่มีปัญหา
ค่ะ สงสัยนอกเหนือจากนี้เจ้าหน้าที่บอกให้ มีเจ้าหน้าที่อธิบายตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่
อืม
อ่า
แล้วความเป็นส่วนตัวเนื่องจากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่บางทีเขาไม่อยากจะพูดคนอื่น
อืม
เขาไม่อยากจะบอกถูกไหมครับว่าเหตุที่มาของการค้างชำระนี้เพราะอะไรก็จะได้คุยกับเจ้าหนี้และเจ้าหน้าที่ผมต้องถูก
อืม
training ต้องถูก
ค่ะ
ครับ
training มาโดยเพื่อการนี้
อืม
ต้องเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ไหมคะ
โดยเฉพาะ เขาเรียก care center เรามีเรียก
สวนกลับไป อะไรนะ
care center
Care Center
ไม่ใช่ว่ามามาเพื่อทะเลาะแต่มาเพื่อ
ค่ะ
อธิบาย
อธิบายความเป็น
อ่า
อืม
จริงแล้วแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาอยากจะไปติดต่อที่แบงค์นั้นแบงค์นี้เราก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ว่าแบงค์ไหน
ครับ
ค่ะ
อืม
มีเบอร์อะไร
ครับ
อ่า
อ่าคุณอยากจะติดต่อเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ผมจะเดินจากข้างหลังเข้ามา
อืม
เห็นไหมครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เพื่อป้องกัน
มีมีมีเคสที่ช่วยกันถึงขั้นว่าบางทีเขาอาจจะ
ครับ
มี
เคยผิดพลาดในอดีตกู้แบงก์กอไม่ผ่านแบงก์ขอไม่ผ่านจนกระทั่งแบงก์งองูเรียบร้อยเขามีความสุขดี
มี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 ก็คือว่าเราก็จะพยายามคุยกับแบงค์ว่าแบงค์ไหนที่เขาอาจจะยอมรับลูกค้าที่เคยค้าง
ค่ะ
แต่เขาคิดดอกเบี้ยแพงนะเพราะว่าเขาถือว่าเสี่ยง
อ๋อ ค่ะ
อ๋อครับ
อ่า
หาทางออกให้ด้วยเหรอคะเนี่ย
อ่าบางแบงค์เขาจะขอว่าเขามีลูกค้าประเภทนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เหลือบากกว่าแรงเขาจะดูแลให้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างในอดีตก็จะมีอย่างเช่นธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยอย่างเงี้ย
อือหือ
เขาก็บอกแล้วว่าลูกค้าของเขาคือกลุ่มนี้
อ๋อครับ เป็นนี่เออกลุ่มนี้ก็เขาก็ทำให้ใช่
กลุ่มกลุ่มนี้อ่า คือคือแต่ละคนมันรับความเสี่ยงไม่เหมือนกันเออ
<laughs> ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกอีกหน่อยเห็นยังมีอีกเยอะแยะ
เนี่ยครับ ได้ครับเชิญ
ค่ะ
เลย
และอันนี้ก็เป็นส่วนที่กรณีที่
ก็
นี่แหละ
ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเกิดเขาเข้ามา
ค่ะ
ครับ
อันนี้ทั่วๆไประหว่างรอ
ในระหว่างที่รออ่าระหว่างรอคิวเขาก็อยากจะรู้ว่าอ่ามันเป็นยังไง
ก็มาดู ตัวเองจะอยู่แบบไหน
ถ้าดูแบบไหน
ค่ะ
เอาแบบที่หนึ่งเป็นไงฮะ
แล้วเอาแบบ เราก็ให้ดูว่าข้อมูลของเขานะอันนี้คือเดี๋ยวที่สิ่งที่เขากำลังจะได้รับเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้
อืม
ถูกไหมครับ
แบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่งก็คือว่าไม่เคยค้างชำระเลย
เจ๋งไง
บัญชีปกติ
ครับ
ค่ะ
นับจากอดีตไล่ขึ้นมาทีละบัญชีใช่ไหมครับนับจากอดีตทีละบัญชีเนี่ย
อ่า เขียวหมดเนี่ยดูตรงนี้ก็ได้เขียวหมดเนี่ยนะ
ได้นี่ขึ้นมานี่นี่ยี่สิบห้าเดือนย้อนหลังลงไป
อืม
ค่ะ
อืมไม่เป็นไรเลย
ไม่ค้างเลยคนที่สองอัน
ค่ะ
ที่สอง
นี้เขาเรียกคนเคยค้าง
ค่ะ
ค้างบ้างนิดหน่อย
คนคนเคยค้าง
นิดหน่อยนะ
เคยค้างเคยค้างเคยค้างแต่ปัจจุบันเคลียร์แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นบัญชีเป็นปกติ
อ๋ออ๋อศูนย์แล้วใช่ไหม
อ่าเขาเรียกว่า
ศูนย์อ๋อบัญชี
ดีแล้วเคยค้าง
อืม
อืมก็ยังปกติอยู่เหมือนกันหนึ่งศูนย์เหมือนกันอ๋อ
เคลียร์แล้วปกติก็ปกติไง อ้าวคุณนยาดูสิครับมีคำไหนที่เขียนว่าบัญชีดำมีคำไหนว่าแบล็คลิสต์ไม่มี
ค่ะ ไม่มีอ่าคนเราก็เคยผิดพลาดกันได้
อืม
ถูกกันนี่
อืม
อ่า
แต่บัญชีเป็นปกตินะอ่า
ค่ะ
อืมอันนี้ท้ายของคุณนยา
อ่า
อันนี้อัน
อ่าอันนี้
อันนี้
นี้ค่ะขออนุญาตแก้ตัวค่ะไม่เคยค้าง
อ่าบัญชีที่
อันนี้อันนี้อันนี้
บัญชีที่สามคือเคยค้างต่อมาปิด
ค่ะ
ไอ้เมื่อกี้ยังไม่ปิด
อ๋อ
อันนี้ปิดพอปิดบัญชีมันจะบอกว่าปิดบัญชี
ไม่ปิดมันดีไหมคะปิดดีหรือไม่ดีคะ
อันนี้แล้วแล้วแต่ฮะเพราะว่าถ้าเขามีเงินก้อนไปเทก็จบ
อืม
อ๋อ
ก็ปกติเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นลักษณะปิดบัญชีไปเลย
ถูกอันนั้นคือไม่ได้ปิดบัญชีอันนั้นคือชำระ
อันนี้จ่ายจ่ายชำระหนี้ไปเฉย
อ่าชำระแล้วเขาก่อหนี้ใหม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวนะคะอันนั้นเนี่ยสมมติว่ายังไม่ได้ปิดบัญชีก็ยังคือยังมีหนี้อยู่แต่ไม่ได้ค้างก็
อ๋อ
ถูก
จ่ายรายเดือนไป
ถูกสมมุติว่ารายเนี้ยเขาเขาค้างเจ็ดหมื่นสี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ย
พอเดือนนี้เขาจ่ายเจ็ดหมื่นสี่ห้าร้อย
ก็จบ
ก็เป็นศูนย์พอเดือนหน้าเขาอยากจะขึ้นไปเป็นห้าพันก็ได้เพราะบัตรนี้มันยังไม่ปิด
อืม แต่ก็เป็นอีกคนละเรื่องกับการที่พอธนาคารดูว่ามีภาระก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นแต่ว่าถ้าถามว่าบัญชีปกติไหมบัญชีที่หนึ่ง
ถูก
กับเอ่อหนึ่งฝั่งนู้นจนถึงตรงนี้เนี่ยก็คือปกติ
อันนี้คือปิด
ค่ะ
อันนี้คือไม่ใช้ละ
อันนี้ปิดบัญชีไปเลย
ค่ะ
ปิดบัญชีไปเลย
ค่ะ
อันนี้คืออันนี้ก็คือว่าเอ่อเข้าโครงการพักชำระหนี้
สี่
ค่ะ
จำได้ไหมฮะมีน้ำท่วม
ค่ะ
พอมีน้ำท่วมเราก็เอาเข้าโครงการพักชำระหนี้
ครับ
เอ่อก็เข้าโครงการพักชำระหนี้ว่า
อ๋อ
ก็แล้วมันจะเป็นสีอะไร
ตอนนี้ นี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่มันจะเป็นสีเขียว
อ๋อยังเขียวอยู่แต่ยังจ่ายไม่ต้องจ่าย
นี่มันไม่ลดเห็นไหม นี่เนี่ยค้างค้างถูกไหมครับพอเข้าโครงการพักชำระหนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นเขียวหมดเพราะอะไรครับหนี้มันไม่ลด
ไม่ได้จ่าย ครับ อืม ครับ
ปกติหนี้มันต้องลดทุกเดือน
ใช่ใช่
เหตุผลที่ไม่ลดเพราะ
ไม่ได้จ่าย
เพราะว่าพักชำระหนี้แต่ไม่ได้จ่ายไม่ใช่ว่าเบี้ยว
พักชำระ
ค่ะ
แต่ไม่ได้จ่ายเพราะเข้าโครงการ
อืม
อันสุดท้ายก็คือประเภทนี้คือ ไม่จ่ายดีแล้วไม่จ่าย
อืม
ไม่จ่ายเดือนที่หนึ่งไม่จ่ายเดือนที่สองสามสี่ห้าหก พูดง่ายๆคือดูปุ๊บคนที่ค้างมาแล้วหกเดือน
อ่า
ปัจจุบันก็ยังค้างอยู่
แล้วก็จะค้างต่อไป
อ่า
ไม่รู้นี่แล้วนี่เขาบอกค้างชำระเกินกว่าเก้าสิบวัน
ไม่รู้ อืม ครับ
เฮ้ย
ถ้า
เฮ้ยคนที่คนที่มีโอกาสจะได้สินเชื่อมากที่สุดก็คือคนเบอร์หนึ่ง
ถึงเบอร์สาม
เบอร์นี้
เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
เบอร์เบอร์นี้เบอร์นี้ใช่ไหมครับ สินเชื่อยังไม่ปิดเขาก็ใช้ต่อไป
ค่ะ
ฮะ
นั่นไม่เป็นปัญหาสำหรับคนนี้นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเยอะที่เมืองเมืองไทยเมืองไทยจะเยอะที่สุดก็คือว่าเขาค้างแล้วเขาก็ไปปิด
จบ อ๋อ ชำระปิดเลย
ค่ะ
แต่เขามีประวัติ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าเขาก็ต้องเสริมประวัติใหม่
ค่ะทำประวัติขึ้นมาใหม่
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ขึ้นไปหกเดือนสิบสองเดือนอย่าเพิ่งไปสร้างหนี้
อืม
มีแต่เงินออมเข้า
อ่า
อืม
อ่าแล้วจากนั้นก็เดินไปบอกแบงค์ว่าผมเคยผิดพลาดในอดีต
อืม
เคลียร์แล้วปิดบัญชีแล้วขอสร้างหนี้ใหม่
ค่ะ
ครับ
หรือถ้าไม่เคยค้างแต่ว่าก็ยังมีไม่เคยค้างแต่ว่ายังมีภาระหนี้สินอยู่ก็ก็ดำเนินการเรื่องของการออม
ถูก
สร้างใหม่เหมือนกันอ๋อ
ถูก
อืม
แล้วทีนี้สิ่งที่เขาจะดูอันดับอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีบัญชีเยอะไหม
ค่ะ
นะครับคุณนายาคุณวิทูลลองคิดดูว่าถ้าตรงนี้เป็นยี่สิบ
โอ้โห
ความรู้สึกเราคืออะไร
เจ๋ง
ทำไม
มีหนี้เยอะ
เครดิตดี
เครดิตดี
มีไม่มีหนี้เยอะอ่า
<laughs>
เยอะ
มีหนี้เยอะ
ฮะ
เยอะ
นี่
ถูกไหมครับ
มาก
นี่
แต่ถ้าสมมติคนนี้คนดูหนึ่ง แล้วมีหนึ่งบัญชีเท่านั้นอ่า
ค่ะ
ครับอืม
นะ
ในนี้ในนี้จะบอกไหมว่าเป็นบัตรเครดิตหรือว่าเป็นหนี้แบบไหน
มีครับนี่ไงครับ ประเภทสินเชื่อเป็นบัตรเครดิต
ฮะ
คนให้สินเชื่อธนาคารกขค
ค่ะ
อ่า
อืม
บัญชีนี้เป็นบัญชีที่
อืม
รายงานนี้ออกเมื่อวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
เลขที่บัญชีก็คือไอ้เลขที่บัตร
ค่ะ
วันที่เปิด วันที่ปิด
ฮะ
บัญชีนี้ยังไม่ปิดก็คือยังไม่มีข้อมูล
แต่ถ้าเรามีทั้งบัตรเครดิตหนี้เงินกู้หนี้อะไรด้วย
จะจะแยกทีละบัญชีครับ
อ๋อเป็นแยกแยก
บัตรเครดิต
อ๋อ
กันเลย
หนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งบัญชี
จะมี
หนึ่งมา
จะมีเขียนว่าบัญชีที่หนึ่งจนถึงบัญชีที่สุดมีสามบัญชีก็บัญชีที่สาม
สมมุติว่าในนี้มียี่สิบสองบัญชีมันก็จะมีบัญชีที่หนึ่งจนถึงบัญชีที่ยี่สิบสอง
ค่ะ อ๋อ
อืม
ทีละบัญชีทีละบัญชี
แม้ว่าจะ แม้ว่าจะปิดไปแล้วเหรอคะ
อืม
ในรอบสามปีอะ
เพราะว่า เพราะว่าเราปิดไปแล้วก็จริงแต่มันยังมีประวัติอยู่
อ๋อค่ะ
อืม
นึกออกไหมครับว่ามันยังมีประวัติเก็บอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างที่ผมเรียนว่าเราลองนึกนะครับคนที่ไม่เคยค้างอยู่เนี่ยถ้าเขามีประวัติที่ดีมาตลอดเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
เขาจะเห็นด้วยถ้าเราถ้าเราบอกว่า ไม่ให้เก็บประวัติทุกคนมันจะมีบรรทัดเดียว
เชิญหมายเลขเจ็ดสามเก้าที่ช่อง
ค่ะ
แล้วทุกคนมีบรรทัดเดียวมันแยกไม่ออกระหว่างใคร
บริการสี่ค่ะ
อืม
เป็นใครแบงก์ก็
อืม
ฮะ
คิดดอกเบี้ยแพงเลยทีนี้
ครับ
ครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นี่จึงเป็นที่มา
อ๋อ
อืม
เขาถึงบอกว่าทำไมต้องเป็นสามปีสามปีมันเพราะว่าการที่เราเห็นเนี่ย
เชิญหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดที่ช่องบริการ
เห็นวงจรของพฤติกรรมคนเนี่ยนะครับตั้งแต่
อืม
สองค่ะ
ต้นจนจบ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยสามปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่
ครับ
จะเห็น
เหมาะสม
มีคนเขาถามว่ามันหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งไม่ได้หรือเพราะ
พฤติกรรม เมื่อครู่
อ่ะ
ว่าจ่ายแล้ว
นี้มีคนฝากมาถามคุณสุรพล
งั้นงั้นงั้นผมงั้นผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่า หกเดือนเนี่ยคำถามก็คือว่าหกเดือนแล้วคนหกเดือนเนี่ยเรารู้จักเขาดีพอไหมในหกเดือนนั้น
ไม่สมมุติว่าผมจ่ายหมดแล้วอย่างเงี้ยคำผมไม่ค้างชำระหนี้แล้วเนี่ยใช่ไหมเก็บไว้สักสาม
อ่ะ สมมติว่าเก็บไว้
อีกสักหกเดือนได้ไหมผมได้ไปกู้ต่ออะไรเงี้ยหรือว่าไปตั้งตัวได้
สมมติว่าเก็บไว้หกเดือน จริงๆวันนี้ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอพอสมมติว่าบัญชีนี้ปิดใช่ไหมครับไอ้บัญชีที่ปิดบัญชีเอาปิดบัญชีเนี่ย
ครับ บัญชีนู้นนู้นบัญชีนู้นปิด
เนี่ยนะครับบัญชีนี้นะครับปิด
ครับ
พอปิดบัญชีแล้วนะครับ ข้อมูลใหม่จะไม่มีเข้ามาแล้วนะครับ
ฮะ
ข้อมูลมันจะอยู่แค่นี้
ใช่
อ่าแล้วไอ้บรรทัดพวกนี้ พอครบกำหนดมันก็จะถูกเฉือนทิ้งเฉือนเฉือนใช่
ลบลบลบไปเรื่อย ลบไปเรื่อยแต่แต่เขาถามว่าเอ๊ะเขาชำระหมดแล้วเนี่ยถ้าเขาจะไป
ใช่
เอ่อสมมติว่าไปทำธุรกิจนะขอเวลาสักหกเดือนได้ไหมเผื่อได้ไปทำต่อ
อะไรเป็นหลักประกันว่าอะไรเป็นหลักประกันว่าพฤติกรรมที่เขาใช้ในอดีต
ได้ไหม อืม
นะครับเขาจะไม่ใช้วิธีว่า
ครับ
ค้าง นะครับจ่ายแล้วรออีกหกเดือนแล้วก็มาต่อใหม่เราอยากได้คนอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม
เออทุกวันนี้เนี่ยคนที่จ่ายครบจ่ายตรงอย่างเงี้ย
นะ ครับ
มีประมาณทักร้อยละเก้าสิบ ที่เป็นส่วนใหญ่
อืม
และเขาสามารถได้ดอกเบี้ยถูกเข้าถึงสินเชื่อได้เร็ว
ครับ
เราจะอยู่ในข้อมูลของบัญชีที่หนึ่งส่วนใหญ่
เราต้องทำเราต้องทำระบบเพื่อคนส่วนใหญ่
อ่า ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าปี สี่สิบ เนี่ย ปี สี่สิบ นะที่เกิดเหตุก็คือว่า เราไม่เคยเห็นประวัติตรงนี้ของคนเลย
เชิญหมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดที่ช่อง
เราไม่มี
ครับ
บริการ
ในกองมาเนี่ยเราไม่เห็นอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็ปล่อยไปแล้วเราก็มีปัญหา เอ็น พี แอล ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นล่มสลายทุกวันนี้เราต้องใช้ภาษีเราทุกคนเนี่ยไปไปไปชำระหนี้ก้อนนั้น
ชำระหนี้อยู่ ครับ
ฉะนั้นการรู้จักประวัติคนเนี่ยต้องรู้ เพียงพอที่จะรู้จักตัวตนของเขา
อืม
ซึ่งสากลเนี่ยเขาบอกว่าสามปีนี่คือ สั้นที่สุดต่ำสุดครับ
เชิญหมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้าที่ช่อง
นี่เป็นหนึ่งข้อมูลที่
ครับ
บริการ
บางทีอย่างที่
อัน
หนึ่ง
บอกไป
นี้นะครับก็เป็นสิ่งที่จะได้รับใช่ไหมฮะจากถ้ามายื่นนี้
จะได้รับ จากการมายื่นขอที่
ใช่
ครับ
นี่แหละนะคะถ้าสงสัยก็มีห้องนี้รอรองรับ
ครับ
ใช่
อยู่ห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่
อืม ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะคะอีกหนึ่งครั้งก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อกับผู้จัดการใหญ่ของเครดิตบูโรค่ะ
ครับ